อยากที่ผ่านกล้อง
สาธุ สาธุคนนี้กูคิดผิด
อืม
ได้ตัวอะไรอะคุณ
รอบไป21องศา แกะได้ว่ะ
หันมาก่อนหันมาก่อน หันมานี่ค่ะหนึ่งสองสาม
แกะไหมอ่ะเพิ่งแกะเพิ่งแกะ
แล้วนี่ตัวพื้นหลังเป็นปีใหม่ได้ไหม
เอ๊ะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
คุณถามกันแค่สองคนเอง
เลขที่14ใครแล้วอ่ะ พอช
ไปเลย อย่าบังกล้องอย่าบังกล้อง
เอ้ยได้แล้ว
อย่าบังกล้อง
อ่ะพอจับ12อีคิว เอ้
อุ้ย คืออะไรอ่ะ เราสดจะไม่แก่เลย
28ค่ะ
โอ้ my god อ๋อเก็ตมุกแล้วเก็ตมุกแล้ว พี่น่าจะ
เดี๋ยวนับหนึ่งหนึ่งสอง
เอาของใช่ เอาของเลยไม่เอาของเลย ไม่แต่ว่าของก็ได้แฟนไง
แม่มาเลย
ฮะ
มานี้ รางวัลใหญ่
โห
นั่นไงไปไม่ถูก อ่า มามีจับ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  แล้วมามีได้
ได้
เจ้านาย19
เอ้ย เออ
หนังสือคณิตศาสตร์แบบฝึกคณิตศาสตร์พาราโบลา ลูกทรงกลม กรวย พีระมิด อัตราเร็วกระแสน้ำ
บอกไม่ถูกอ่ะใส่ไปหลายอย่างเลย
อ๋อ
แต่ว่ามี หมอน31ปะ31
ไม่
อ๋อ
ไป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  ไม่มาดิ
อ้าว เนี่ย
ได้ถ่ายแบบนี้ก่อน เดี๋ยวมานี้หน่อยเดี๋ยวมานี้หน่อย
ฮะ ฮะนะ อะไรที่เขาทำให้ใส่ได้ ไม่รู้ ไม่เหรอกราฟิกดีไซเนอร์สมัคร
นะรู้ไหมอะไร น้ำยาปรับผ้านุ่มน้ำยา ไอ้นี้ต้องเป็น ไม่ ไอ้นี่ยาสระผมชื่ออะไร
32แอม
โอ้31 32เตี้ยเนี่ย
ไอ้นี้ครีมทาหน้าไอ้นี่น้ำยาปรับผ้านุ่ม
น้องจอม ทำไมไม่ออกให้เร็วกว่านี้อะจอม อยากจุดถ่านไฟเก่าอ่ะ
ไม่
คุณต้องให้เขา 23 สเกล
โอ้
จอจานจอจาน จอจาน ให้จาน แล้วให้หารัศมี ให้หาปริมาตรจานเดี๋ยว
โอ้ ไม่รู้อ่ะ
อ๋อนี่ออก
เออ
11ตูนตูนตูน
เขาเรียกว่าทรงกระบอกหลายๆอันซ้อนทับกันแล้วมารวมกันเราไม่รู้ โอ้ยเจ โห
ทำไมเขาแซวกันเก่งจัง ไม่เสร็จเลยอ่ะ
ไอ้ทอมสมีออกมา
ไม่ ไอ้ตรงเนี้ย เป็นไทเทเนียม อันแท่งแล้วก็ไอ้นั้นตรงกลางอะต้องเป็นวัด
โอเค
ได้
อ๋อปัง ปังปังปัง
อะไรวะ อันนี้น้ำหอม ใช่ ไอ้กะโหล
นั่งแต่
ส่วนไอ้นี้เราไม่ออก
โอ้ย
เจมี่
เอาไปว่าไง
8 หาร 2นะ8 หาร 2
เออ
เจมี่เอาของเราเลยเจมี่
พอ
เจไม่ได้ของกูนะ
อ่า
อัดเลย อัดกล่องไปเรื่อยๆ เจมี่วะ เจมี่ได้ของเราเจมี่ ของเราเจเจ
26ใครอ่ะ อ๋อไม่เป็น
รอดแล้ว อะไรอ่ะ
ไม่เป็นได้ของเป๊ปเหรอ
ไอ้ได้ของกูร้องอ่ะบอก
เอาเร็ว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 
จ่ายเงิน
เอา
น้องการออกมาลูก
เอา
คุณพี่ใหญ่ผู้ราชการเลข7คนต่อไป
การได้ของเราแล้วกัน
ออกมา
แบ่งกูแบ่งกู
ดี
ขอร้อยหนึ่งขอร้อยหนึ่ง ขอร้อยหนึ่งกันขอร้อยหนึ่ง ก็สองคน200ไอ้การ ขอร้อยหนึ่งขอ50ก็ได้ร้อยหนึ่งขอร้อง
เอ้ไม่ลงนี้เลยเดี๋ยวนะ
แล้วว่าไอ้อินเอาของเราอีก ไม่เมีย
<laughs> ได้
ครับ กาย18มาเลย ได้ น้องพี13แม่เกมโอเวอร์
โห อ่อนนิดเดียวเองอ่ะ ป่ะ
22น้ำอุ่น น้ำอุ่นโอเค
ฮะ อ้าว
ไม่ก็ น้ำยากลับบ้านทุกสี่อัน
โอ้
ใหญ่กว่านี้ เราจะได้เหรียญภาพมัน
ไอ้คุณ
ตาแมวสีดำ ตาแมวสีดำ เรียกว่า
มันใส่ผ้าไต มันใส่จีวร
ไม่ใช่จีวร
ใครล่ะอ๋อไอ้คิง
อ้าว
เออนะ 30 30
ห่างกันไปกินเหรอ
ไม่กอไก่ มุดไก่
แก้วเยติ
อาหารนี้
เออของเราถั่วเขียว มันยังอยู่สองอันนี้
มาเลยอันเบ้า แน่นอนว่าเราจะได้ของเอมนะ อังเปาได้ของเอมไง แอม
เสียมือเต็มทีเลย แต่ยังไม่ได้บอก บอกนะมันจะบอกไม่ได้แก้วได้กูเราเป็นเม็ดหมดแล้ว
แกะทีคนไหมตามจบก่อน
ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย